ใช่ไหม ผู้ผู้ชำนาญการเฉพาะทาง อันนี้เขาต้องเก่งเลยนะ แต่เวลาทำงานจริงๆเนี่ย เวลาผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ก็จะโบย <laughs> เออ ก็จะโบยไป เออ คนนั้นน่ะ เอาเอาหลักฐานมาให้อ่อนเกินไป เออ เขาก็ทำตามนี้ จริงๆเนี่ย เขามีสิทธิ์คัดค้านได้นะ เขามีสิทธิ์บอกว่า เอ้ย คุณน่าจะไปหา น่าจะไปคุยกันก่อนว่า เอ้ย คุณหาเพิ่มเติมมาให้อีกได้ไหม อันนี้มันยังอ่อนไปอยู่ มีหลักฐานอื่นไหม เขาทำได้ เขาก็ใหญ่กว่า ก็สั่งจากคนรองลงมา สั่งได้ มันขึ้นอยู่กับเขาจะสั่งหรือเปล่า เอ่อ ถ้าเขาสั่งนี่ก็สั่งให้ไปหาเพิ่มเติมขึ้นมาได้ ถ้ามันคิดว่าอ่อน เพราะเขาก็ต้องตรวจทานอยู่แล้วถูกไหม เออ เขาต้องตรวจทานแล้ว ว่าอันไหนมัน เอ่อ มัน อันไหนไม่ชัด เอ่อ ข้อนี้ไม่ชัดเหรอ เอ่อ มีอันอื่นอีกไหม ไปหามาอีกสิ เอ่อ หามาเพิ่มหน่อย นะ จริงๆเนี่ย การคนที่เขาหาของเนี่ย เขาต้องหาสดๆ สดๆก็คือณ เวลานั้นที่เกิด นะ ต้องเอารวบรวมเอาตรงนั้นมาให้หมดเลย ไม่ใช่ปล่อยเวลามันยืดเยื้อมันนานมา ดึงสโลว์ไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่ได้อะไรไง <laughs> ไอ้คนที่จะปิดบัง ไอ้คนที่จะปัดป้อง ไอ้คนที่จะทำ มันก็พยายาม เอ่อ มันก็บอกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวกูเคลียร์ตรงนี้ก่อน ให้มันหมดไปก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้ หลักฐานก็หาย เออ เดี๋ยวนี้นะ หลายๆคดีนะ เอฟ ซี นะ หลายๆคดีเนี่ย นักข่าวจะเก่ง เออ นักข่าวจะตาม โอ้โห นักข่าวเนี่ย ยิ่งกว่าสกอตแลนด์ยาร์ดอีก เอสบอกเลยนะ ยิ่งกว่าสายลับอีก นักข่าวจะตาม จะสืบ จะสอบถาม ไปถามชาวบ้าน ถามคนนู้นคนนี้ อ่า เห็นไหม เออ ถาม นี่แหละ แล้วก็ เขาก็อยากได้ข่าว ถูกไหมล่ะ เขาก็อยากได้ข่าว อ่า เห็นไหม นายพรางก็ตามสิ ตามหลังสิ <laughs> เออ มีเบาะแสตรงไหน เห็นไหม บางคน บางคนก็ตามไปเจอ เอ่อ อยู่ในบ่อ เห็นไหม เขายังตามไปเจอ เออ เขาสงสัยเขาก็ตามไปเสาะหา ถามคนนู้น ถามคนนี้ไปเรื่อยๆ เออ สืบเอาจนได้ ใช่ไหม เอาเถอะ รู้กันอยู่ใช่ไหม ใช่ เราต้องเข้าใจนะ เราต้องรู้กัน เออ อันเนี้ย ถ้าแบบตรงไปตรงมา อ่า ทำแบบ ไม่เห็นแก่อะไรทั้งนั้นน่ะ มันจบไปแล้ว ไม่ว่าอันไหน มันจะจบเร็วที่สุด อ่า ไม่มีการดึง ไม่มีการยื้อนะครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ก็จะจบเร็วๆ แต่อย่างว่าแหละ เราต้องเข้าใจแล้วก็เราต้องยอมรับด้วยล่ะ ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ เราจะไปคาดหวังอะไรมากก็ไม่ได้ เออ บางครั้งก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะ เออ เผื่อใจไว้บ้าง เออ ทำใจ ใช่ไหม นี่แหละ ยังไงก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับผม มันชัดเจนทุกอย่างเป็นไปตาม อ่า เป็นไปตามคำสั่งดีกว่า ทำงานแบบตามคำสั่ง มันก็ถูกต้องแหละ ทำงานตามคำสั่ง อ่า ถ้าตรงไปตรงมาทำลูกพี่สั่งเนี่ยก็ต้องทำแบบนั้น เออ ลูกพี่ เฮ้ย ไปหยิบมานี่หน่อยไปนะ ไปซื้อโอเลี้ยงมาหน่อยเนี่ย อ่า บางคนไปไปซื้อชาน้ำเย็นมาอย่างเงี้ย มันก็คนละอย่างใช่ไหม เออ ก็นั่นไง มันคนละรูปแบบ เขาถึง เขาถึง เขาถึงต้องคิดไงว่า เออ ทำงานมันต้องมี ถ้าไม่มีนอกมีในไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันจะตรงๆเลยนะ มันจะไปแล้วมัน ชาวบ้านก็จะเข้าใจง่ายๆ เออ ชาวบ้านก็เข้าใจแบบง่ายๆด้วย อืม ตอบมาก็เข้าใจเลย ก็จะไม่มีคำถามต่ออีก สั้นๆ มีผลยังไง ลงพื้นที่เต็มก็ไม่มีผลยังไงไง ทำอะไรไม่ได้ไง <laughs> พยายามจะเอา เอ่อ พยายามจะเอา อ่า นะ เอาผู้ต้องหามาทำ มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย มันต้องดู อ่า หน้างานก่อนว่าหน้างานเนี่ย เอามา เอาลงมาแล้วมันมีผลอะไร คุณคุ้มกันได้ไหม อ่า คุณปกป้องได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ถ้าปล่อยให้ชาวบ้านเขากระทืบเนี่ย นะ บอกกันตรงๆ ปล่อยให้ชาวบ้านเขากระทืบเนี่ย ก็ได้ โดนซะก่อนสักตุ๊บสองตุ๊บนะ <laughs> เออ นะ เอามาโชว์กันซะหน่อย เออ แต่ถ้าเอาลงมาเนี่ย ไม่สามารถจะคุ้มครองได้ หรือป้องกันได้เนี่ย อันนี้ก็ว่ากันไป เออ เพราะว่าคุณอยู่ในการคุ้มครองของคุณอยู่แล้ว คุณต้องรับผิดชอบเต็มๆ ถ้าเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้น อ่า ลงมาแล้วคุณปกป้องไม่ได้เนี่ย คุณปล่อยให้ อ่า ผู้ต้องหาโดนกระทืบปานตายเนี่ยนะครับ เออ แบบพูดง่ายๆว่าเป็นเจ้าชายนิทราไปเลยเนี่ย อันนี้หนักเลย <laughs> นะ นะ กลายเป็นเจ้าชายนิทราไปเลยเนี่ย โอ้โห งานเข้าเลยคราวนี้เนี่ย เออ แล้วก็จะโดนสอบวินัยกันอีกแล้ว ทำไมปกป้องไม่ได้ คุ้มครองไม่ได้ คนเรามันคนมันโกรธแค้นนะ เออ คนเรามันโมโห ทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติเนี่ย เออ ขนาดนักข่าวก็ยังถามเลย เอ้า คุณไม่ใช่ญาติ แล้วคุณจะโกรธแทนเขาทำไม เขาบอก โอ้ มันไม่ได้หรอก มันทนไม่ได้ เขาพูดอย่างนี้นะ กูต้องถีบหน้ามันสักทีก่อนขั้นแรกอะ ขนาดผู้หญิงนะ วัยกลางคนเขายังโมโหเลย เออ เขายังโมโหแทนญาติเขาเลย นับภาษาอะไร เอฟ ซี เอ่อกับเป็นญาติเนี่ยเขาจะโมโหแค่ไหนเขาต้องโมโหสุดขีดสิ แล้วคุณจะไปสกัดกั้นอารมณ์ตรงนั้นเขาได้ไหมไม่มีทาง เออสกัดกั้นไม่ได้ ในเมื่อเขาโกรธ มองหน้าใครไม่รู้เรื่องไม่เห็นทั้งนั้นแหละเอออารมณ์มันขึ้นแล้วตอนนั้นน่ะ เออเขาอยากจะไประบายอ่ะ พูดกันสั้นดีกว่าเขาอยากไประบายอ่ะจัดระบายสักดอกสองดอกนะครับ เออ นั่นไงนะมันก็เลยเป็นที่มานะ ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับคุณโยโย่นะครับขอบคุณมากครับผม นี่แหละ เอฟ ซี เราก็ต้อง ทำตามกฎกติกากฎระเบียบของเขาอืม <coughs> ยังไงก็ไม่ต้องทำแผนก็ได้ ไม่ต้องทำหรอกก็คือเอาเข้าไปเลย ยังไงก็ชัดเจนอยู่แล้ว เออ นะ ยังไงก็ชัดเจนอยู่แล้ว <coughs> ไม่ต้องอะไรมากมาย เพราะว่าหลักฐานมันก็ค่อนข้างจะแน่นมัดตัวไม่มีแพะแน่นอน คำว่าแพะไม่มีแน่ๆเอ่อทุกอย่างเนี่ย ไม่มีข้อซักถามเอาง่ายๆดีกว่า อธิบายมาเนี่ย นายพรานอธิบายมาปุ๊บเนี่ยไม่มีข้อซักถามต่อเลยเพราะอะไรมันเด่นชัดมันจบเออมันจบขบวนการไปหมดแล้ว อืมก็ ปิดปิดงานแบบสวยๆเออปิดงานแบบสวยๆ อ่าผลงานเต็มๆงานนี้ผลงานนี่ขาวสะอาดมาก อ่าผลงานนะขาวๆเลยดีกว่า เออขาวสะอาด อ๋อต้องรอพักหนึ่งนะยังไงก็ดูให้แอดด้วยนะครับผม อ่าเข้าสองตัว ใช่ครับผม นี่แหละ ก็ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี เนาะ เราก็จะคอยติดตามอ่าคดีนะครับดังๆนะครับคดีที่มัน อ่ามันกระทบกระเทือนจิตใจของประชาชนทั่วไปนะเออ แล้วเราก็จะเอาคดีมาเปรียบเทียบกับของเราที่เราติดตามอยู่นี่แหละ เออว่ามันยังไงแบบไหน เออมันเด่นมันชัดกันยังไงมันแตกต่างกันตรงไหนยังไงเขาถึงสรุป นะ มันไม่แน่นอนนะบางทีชัด แต่ แต่ไม่เป็นอะไรไม่ผิดอะไรก็มี <laughs> ใช่ไหม คดีเนี่ยชัดเจนแต่มันไม่ผิดอะไรเลยก็มีเออ เราฟันธงว่าเฮ้ยมันน่าจะผิดนะ ไม่ผิดอ่ะ เออก็มี เราต้องยอมรับ ยอมรับตรงนี้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอืม มัน สังคมนะ อ่าประเทศประเทศ เออ โอ้โหมันหายไปสามวัน เอฟ ซี มันเดินมาแล้ว หายไปสามวัน มา มึงไปไหนมามึงอ่ะ หืม ไปเที่ยวไหนมา สามสี่วันไม่มาเลยแมว มึงไปเที่ยวไหนมามึงอ่ะ แห้งกระแด้งมึงมา อ่า นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ก็ดูเอานะครับ ใช่แมวหายไปสองสามวันเลยล่ะ แต่ว่าลูกมันอยู่นะ ลูกมันไม่ไปไหนหรอก แต่แม่มันไป นะ ลูกมันอะอยู่ตรงตู้เย็นเห็นไหม อ่า แต่แม่ไปสามสี่วันมันค่อยมาที ไม่รู้ไปไหนมัน ก็ไปเที่ยวมันอะ มันเมื่อวานมันไปไอ้นี่ไง อ่า วาเลนไทน์ไง มันไปวาเลนไทน์มา อืม แห้งเลย เดินไม่หุ่นดีเลยแมวอ่ะ <laughs> ไม่ก็กัดมันไม่ได้หรอก มันมีต้นไม้เยอะ มันไม่กลัวหรอก เออ มีทุก มีทุกสามเมตรสี่เมตรอ่ะ ต้นยางอะ จะกัดมันได้ไง มัน มันวิ่งขึ้นต้นไม้หมาก็แหงนมองอย่างเดียวอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ เอฟ ซี เออ ทำอะไรไม่ได้ แอดเลี้ยงปล่อย เอฟ ซี นะ แอดบอกเลยว่าเลี้ยงปล่อย เพราะคือว่ามีปัญหามีอะไรก็ปล่อยมันตามธรรมชาติเลย เออ ถ้ามาก็เลี้ยง ไม่มาก็ไม่สน ไม่มาก็ปล่อย มันก็ไปหากินเอง แมวมันไม่ มันไม่ตายเป็นหรอก มันไม่ตายง่ายๆ เอาง่ายๆ มันมีเก้าชีวิตอะ <laughs> นะ แต่คนมีชีวิตเดียวนี่แหละ เออ แมวมีเก้าชีวิต เออ มันไม่ตาย มันก็หากินของมันเป็นแมวป่าเนาะ เออ เป็นแมวป่า แมวป่ามันอยู่ได้อยู่แล้ว มันหากินนกกินหนูกินอะไรไปได้หมดแหละ อืม ถ้ามันจะกิน อืม ใช่ แมวหากินเอง มันหากินเอง เราก็สบายสิ ใช่ไหม เออ ถ้าลูกๆมันหากินเอง เราก็ไม่ต้องเลี้ยงเลยนะครับ มาจบข่าวเลย สบายๆเลย เออ นี่ชีวิตที่เท่าไหร่แล้ว ไม่รู้มันมีชีวิตอีกเหลืออีกกี่ชีวิตแล้วเนี่ย ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ทั่วไปมันมีเก้าชีวิตใช่ไหม อ่า ตอนนี้อาจจะเหลือสี่ห้าชีวิตแล้วล่ะ <laughs> เออ เหลืออยู่สี่ห้าชีวิต เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยมันไป เอ่อ ตาม ตามอัตภาพนะครับ เอาตามสบาย เราไม่ได้ขังไม่ได้อะไรเลยนะ ปล่อยมันฟรีสไตล์ เอาเต็มที่ที่มันสบายใจ เออ เราจะไปกักขังหน่วงเหนี่ยวมันนะ ไม่เอา อยู่ที่นี่มันสบายๆอยู่แล้ว เออ อยู่อยู่ก็อยู่ไปเบื่อก็ไปเอออยากจะไปก็ไปไม่มีปัญหาครับ เออหิวก็กลับมา อ่าหิวก็เอาอาหารให้กิน เออจะไปเที่ยวก็ไป อ่าเลี้ยงไปสบายๆใช่เอาตามสบายใจก็เป็นแบบนั้น ถ้าเบื่อเบื่อก็อยากจะมาพักเที่ยวเหนื่อยแล้วก็กลับมาพักได้นอน ที่นี่คือเป็นพักที่เป็นพักผ่อนหย่อนใจ เออ เหมือนโรงเจอ่ะหิวก็มา มากินกันไป ตามนั้น อ่ะก็ตามนี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ อ่า ใช่เลี้ยงง่ายๆอ่าตามสไตล์นะครับสบายๆเออ เหมือนอย่างนั้นแหละศาลาริมทางเอออยากจะไปก็ไป อ่า แวะเวียนมาก็มาพัก มาพักได้ไม่มีปัญหานะครับ แวะเวียนมาก็มาพักได้เนาะ เราก็เลี้ยงกันแบบนี้นะ ใช่มันก็ไปหาคู่มันนะเออวันแห่งความรักเมื่อวานมันก็ไปเที่ยว เพิ่งมานะครับ อ่อนจันทร์นะครับสวัสดีครับผม อ่ะก็ไม่ว่ากันเนาะ <coughs> ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะขอบคุณบับเบิลบี้ด้วยขอบคุณคุณโยด้วยนะครับผม หลายๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับไลน์นี้แอนต้องขอตัวลงก่อนเนาะขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวก็เจอกันไลน์หน้านะครับ เอฟ ซี ไลน์นี้ก็ลงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ